สบายดีพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องป้าวา เช้าสวยแดดออกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เขยใหม่
สบายดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ตอนนี้เฮากะ
เขยใหม่ก็
พากันกางเต็นท์
เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนผู้ซอยเนื้อแล้วก็เอามากางเต็นท์แน่พี่น้อง
เอามากางเต็นท์ดอง
ๆ แม่น กางเต็นท์พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ ยามหลกกล้า
เตรียมกางเต็นท์พี่น้อง กางเต็นท์เตรียมไว้แบบถ้าต้อนรับแขกนะพี่น้อง ผู้ซอยก็ยังซอยอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็มากางเต็นท์ซะก่อนพี่น้อง มันก็ได้หลังหนึ่ง ยากบ่แบบนี้เจ้าว่า กางอันแบบนี้คือหลังเอนนี่
ว่าคืออยากยาก กางเต็นท์พี่น้อง
มีฮูอยู่บ่เด่น อันนี้มี
เป็นตากล้องให้เพิ่น
มีอยู่บ่ฮูนะ หลายฮู
เออ อันเอาฮูเดียวกันก็ได้อยู่แล้ว บัดเวลาแล้วสิยากนำกันติ ฮูเดียวกัน บ่ได้ล็อกคอติ
นะ นี่นะ มากิ้งอีก
สายกิ้ง
สบายดีพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวดาวเป็นตากล้องพี่น้อง เหล็กจะน้อยเนาะ
หือ
เหล็กเล็กน้อยเนาะ
แม่น ก่งอ่อนๆ เลย
เป็นตะลุด
คันผ่าเป็นคือหนักแท้
อยู่บ้านนะ สบาย ได้ลง
อันละหลายพันอยู่กัน
เอ๊ะ หลังหนึ่งนะ
เออ
หมื่นกว่าบาท
โอ้
16,000 เลย
หลังละ 16,000
แม่น บ่ได้เด้
บ่ได้
ขึ้นแหละ 18
10 หลังละ 18,000 เลยนะ
พอ พอ พอ
ไปทางเด้อบัดนี้
เปิดละ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
หลังละ18,000
หลังละ18,000เต็นท์ว่าสิเอาว่าสิหาเงินเก็บเงินซื้อไปกางอันโลกะ หลังละ18,000ว่าซั่นอ่อนเลย
จ้างเขาเจ้า
อยู่สวรรค์นี่18,000 เหล็กกับผ้า
เออ
อันหนึ่งอันไหน
แต่ผ้ามัน8,000
มันแม่นอยู่บ่
เฮ้ยมันอยู่แล้ว มันแพงอยู่แล้ว
ซื้อมาแต่เวียงมันถือกว่าเด้
เออ
พอซื้อทั้งโต๊ะทั้งตั้งทั้งอันนี้ โต๊ะ10หน่วยตั้ง60 เต้นอันหนึ่งพอดี20,000ปลาย25,000
เออ เออ
ซื้ออยู่ที่30,000ปลายบ่ไหว
เจ้าคืองามแท้
เป็นไงพงพุ่งแล้ว ฮะ พุ่งแล้วบ่
เต็นท์จานแป้งนะแบบนี้
นี่หน้าไปเจอ
เออ
ดำมาแล้วเลย หัวหน้ามาแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีอยู่ช่องป้าวาพี่น้อง กางเต็นท์ คือเก่าพี่น้องมีทั้งหมด กางไปละสอง สิกางอีกสอง ทั้งหมด สี่เต็นท์พี่น้อง
ชกชกชก ของเก่าของใหม่น้ำเขายากนะ สบายดีพี่น้อง
ตัวผู้ว่าสิไปไว้อยู่ครัวนะคือบ่ไปประกอบอยู่พุ่นเหรอลุง
บ่ยกไป
ยกไป มันบ่ไกลบ่ยกไปเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้หนัก
ย่อไป
มันบ่หนัก
ประกอบแล้วย่อไปเลยบ่
โอ้ย
อ่า
ไฟเหาะ
จัดไป บ่าวโมพี่น้อง
มันเกี่ยวเข้าไปบ่ได้นะรถ มีแต่รถคาคออยู่
ถืกแล้วลุง ถืกแล้ว เออ เอายกมา เพิ่นยกมาพี้บ่ ยกมาโลดซะ
ของมาได้ลูกน้อง ฮ้องมาได้ลูกน้องโอ้ย
เขาคือบ่มาวะ
บ่แม่นบ่าวฮิต
เออ นั่นแหละจั่งบ่อยากเอิ้นน่
ะ ข่อยฮ้องสองเทื่อสามเทื่อแล้วก็ยังเซย
บ่ติงเลยบ่ลุง
ว้าว พวกนี้
กะอย่า บ่ได้เอิ้นเขาพ่อใหญ่ เอิ้นคนอยู่ทางนอก
บ่เฒ่า บ่เฒ่า
<laughs> มันคนละแบบเด้เนาะลุง อันนี้ว่า
เอาเลย คนบ้านใดนี่
จักคนบ้านใด
โอ้
บ่ ผู้บิดชน
หน้ากันแต่หึงเนาะะ
หลานชายว่
ฮะ
ลุงกับหลานบ่จักกันว่า ลุงแล้วบ่ หลานแล้วบ่จักลุงว่ะ
เฮาเบิ่งน่ะจะคืนทางนั้นอยู่ว่าเบิ่งคน หมอว่าบ่ฮู้เด้อ หมอว่าบ่ฮู้เด้อ
ไม่ คือฝืด คือฟิตแท้
พาหยังนี่นะ ยับไป มาแล้วบาดนี้ สิให้บ่าวฮิตสั่งให้เขาแล่นตาตี
เขาก็สิเฮ็ดแนวอื่นแหละลุงเอ้ย เขาก็สิเฮ็ดแนวอื่นนั่นแหละ เวียกบ่ได้อึด
นั่นแหละ
นี่ แล่น ขนาดอันบ่ได้เอิ้นบ่
บ่ต้องเอิ้น
บีบแตรซื่อ
ๆ บีบแตรปีกแล้วแม่นแล่นโลดนะ เอาหูลาตาตีโลด
เฮา บัดเฮาเด้ซะ
เฮาในฮ้องสามเทื่อแล้ว บ่ตี ฮ้องแต่อยู่พู้น
หูลาตาตีอยู่
เฮานี่แหละ
บ่ได้ยินบ่แน่เบิ่งหน้าเจ้าอีก
เฮานี่แหละหูลาตาตี เอิ้นแนวใดเขาก็บ่ตี
เอิ้นจนหูลาตาตี
บ่สิไปว่าให้ลาวฮ้องเขาแล่น
ไปเลยนะ ไปเที่ยวที่บ่
ฮะ
ไปยากที่บ่
บ่ เอาแบบเก่า แบบเก่านี่ก็ อันนั้นก็ยกไปพู้น
โอ้ย เดี๋ยวมันขึ้นบ่
สายไฟสิได้ปลดก่อนเนาะ ตัวนั้นเนาะ
นั่นแหละจั่งว่าเอาไปประกอบอยู่พู้นโลดจั่งว่า เออ มันสิยากสายไฟนั่นแหละ
เออ เอามา เกลือแม่
มา มา เสียได้นี่นะ ไปถืกกับไฟ
เอาเลย ล่างแล้ว จับ
โอ้ย ได้จังกะว่าบ่นั้น ขนาดเจ้าบ่ทันได้มีลูก
เตรียมพี่น้องเอ้ย กางเต็นท์พี่น้อง
พี่น้อง โอ้ย ยกก็บ่อยากขึ้น ยกยังอยากขึ้นเนาะ
ใส่บ่ถืกข้างแล้ว ใส่บ่ถืก
ถืกแล้ว แล้วก็ปิ้นมา
ไป
มันบ่ได้กิ้งไปเด้ เออ ปิ้นน่ะกิ้งก็ว่า
อันนี้เด้นี่ เออ กิ้งไปแล้วแหละ
นั่น มันบ่ได้กิ้งหยังว่า มันตกเลย นั่น นั่น นั่นนะ วันนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดซอยเนื้อซอยหยังกันแล้ว แล้วแหละ ยังน้อยหนึ่งพี่น้อง มากางเต็นท์กัน ใกล้สิแล้วแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าวาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง